เอ้ยทำไมเธอถึงไม่พัฒนาตัวเองเลยทำไมเธอถึงอยู่ไปวันๆทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ วัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตของเราไม่เหมือนกัน สุดท้ายอาจจะกดดันแล้วก็ตีกันแล้วก็อยู่กันไม่ได้ คือการที่เราคาดหวังจะมีคู่ชีวิตที่ดีอ่ะเราอาจจะต้องพัฒนาตัวเอง
Doctor V Podcast
คือมันมีผู้หญิงหลายคนเนาะออกมาทำคอนเทนต์เยอะมากเลย แต่ว่าโดนด่ากลับว่ารักสบายรักเงินอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็อยากมีคู่ชีวิตที่ดีป่ะใครไม่จะอยากมีคู่ชีวิตที่แบบกะเลวกะลาดถูกไหมหมอว่าเขาก็พูดถูกแล้วแหละ
อืม อืม
แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็อาจจะเซนซิทีฟอะ
อืม
คือหมอไม่ได้เห็นคอนเทนต์นั้นนะ แต่หมอเดาว่ามันก็คงจะเป็นแนวแบบ ถ้าเราอยากมีคู่ชีวิตแบบไหนก็ให้ใช้ชีวิตในวงนั้นหรืออยู่ในสถานที่นั้นๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง คือการที่เราคาดหวังจะมีคู่ชีวิตที่ดีอ่ะ หมายถึงว่าโอเคมีฐานะที่ดี หรือการงานที่ดีอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องพัฒนาตัวเอง
อืม
เพราะว่าคนที่ดีเขาก็ไม่มาสนใจที่ก็ก็อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขาก็แบบโอเค ต่อให้คุณจะแบบไม่ได้เงินเดือนสูง แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความพัฒนาอยู่ตลอดเลย คุณสนใจการการศึกษาการพัฒนาตัวเอง คุณมีกิริยามารยาทที่ดีที่แบบไม่ใช่แบบสกอยไปวันๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอคิดว่าผู้ชายที่ดีเขาก็จะมองเรา ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอ ต่อให้ต่อให้ปลายทางมันเป็นเพื่อการจับผู้ชายที่ดี
อืม
แต่นั่นก็คือการพัฒนาให้เราดีขึ้นด้วยไง ต่อให้เราจะพลาดคนนี้ไป
อืม
อย่างน้อยชีวิตเราก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
แล้ววันหนึ่งอ่ะ ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็คงจะเก่งขึ้นสักทางหนึ่งจนอาจจะจะเก่งจนไม่ต้องมานั่งพึ่งผู้ชายพวกนั้นแล้วก็ได้มันก็โอเคนี่
อืม แล้วถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเริ่มไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะมีแบบสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ลำบากด้วยกัน หรือบางคนฐานะดีอยู่แล้ว แต่ว่าอีกคนนึงยังไม่ดีมาก ก็พยายามช่วยกัน push up ไปให้ถึงจุดที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นที่มาของคำว่ารักคงยังไม่พอหรือเปล่า
วัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตของเราไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะมีใครสักคนมากกว่าน้อยกว่าหรืออะไรก็ตามนึกออกปะแต่ว่าสมมตินะ สมมติว่าเอ่อผู้ชายผู้ชายการงานดีมากเลย แล้วก็เอ่อคล้ายๆว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ motivate เยอะอะแรงบันดาลใจเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงก็เอื้อยเชื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็อาจจะแบบมีความแบบเอ้ยทำไมเธอถึงไม่พัฒนาตัวเองเลยทำไมเธอถึงอยู่ไปวันๆทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายผู้หญิงก็จะอาจจะกดดัน แล้วก็ตีกันแล้วก็อยู่กันไม่ได้ ตอนก่อนคบพี่นิฟหมอมีแฟนเป็นหมอ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าเราทำธุรกิจมันมันเป็นการเพิ่งเริ่มของของปีแรกคือกำลังจะสมมติว่าอีกสามเดือนจะเปิดอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอ่ะเขาก็สนใจโฟกัสการเป็นหมอของเขา
อืม
เขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเปิดร้านวันที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเธอไม่สนใจเลยว่าเราจะเป็นยังไง ประมาณเนี้ย
ซึ่งเขาตอบว่า
เขาไม่รู้ <laughs> ก็ผู้ชายมันเป็นเด็กอะมันไม่คิดหรอกว่าว่าเรื่องนี้คือ detail ที่แบบเอ้ยเราต้องมานั่งสนใจแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะหมอเชื่อต่อให้บางคนสมมตินะแฟนจะเริ่มทำงานที่ใหม่อ่ะ หมอเชื่อว่าผู้ชายหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าว่าแฟนจะต้องเริ่มวันที่เท่าไหร่ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เพศชายทั่วไป
อืม
เราก็รู้สึกว่านั่นแหละแค่รักมันก็ไปไม่ได้
คุณหมอเคยได้ยินคำว่า love bombing ไหมคะ
อะไรนะคะ
Love bombing
bombing เหรอ
yes
ระเบิดเหรอ ไม่เคย
อืม มันคือความรักที่มาแบบ รวดเร็วแล้วก็รุนแรงมาก เช่นช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะประคบประหงมเราเต็มที่เขาให้เราเยอะมาก พอเราติดเหมือนเราติดน้ำตาลเนาะ พอเราติดปุ๊บเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากการ take care ต่างๆเงี้ยเป็นการควบคุมเรา เราจะกลายเป็นคนที่ไม่หือไม่อือกับความสัมพันธ์นั้น เพราะเรารู้สึกไปแล้วตั้งแต่ในช่วงแรกว่าอันนี้แหละรักแท้แน่นอน เขาทำอย่างนี้เพื่อเราแน่นอนอะไรเงี้ย
เพราะว่าผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงที่เติมตัวเองไม่เต็มตั้งแต่แรกเขาก็เลยไปตกหลุมกับผู้ชายที่ให้เขาเยอะอะ
อืม อืม
จนสุดท้ายเขาก็ไปตีว่านี่คือความรักบอกว่าเราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้อะแล้วการกระทำของคนอื่นมันจะไม่เอฟเฟกต์ต่อจิตใจของเรามากขนาดนั้น
อืม อืม แล้วถ้าเป็นคุณหมอมีคนเข้ามาทำอย่างนี้ด้วยคุณหมอจะรู้ได้ยังไงว่าอันนั้นมันคือ nature ของเขาจริงๆหรือว่าเขากำลัง love bombing เรา
หมอว่ามันเป็นที่ผู้หญิงแต่ละคนน่ะสมมตินะผู้ชายคนหนึ่งอาจจะแบบให้ทุกอย่าง
อืม อืม
กับผู้หญิงสองคนน่ะแต่ผู้หญิงสองคนที่เขามีพื้นเพทางจิตใจที่แตกต่างกันเขาตีผลลัพธ์นั้นไม่เหมือนกัน
อืม
เราอาจจะแบบเออเฉยๆก็โอเคเป็นคนมาจีบทั่วไปอีกคนแบบโอ้โหเขาให้มาทั้งชีวิตเลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือสิ่งใหญ่โตอะไรอย่างอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนน่ะมันไม่ได้แปลว่าคนที่เออแต่งงานหรือตัดสินใจอะไรกันเร็วแล้วมันจะต้องเป็นความหวือหวาเสมอไปไงเออแต่ว่าผู้หญิงอย่างนั้นน่าสงสารนะสุดท้ายเขาก็มักจะไปเจอกับผู้ชายแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
โลกมันจะเหวี่ยงมาเจอกันตลอดเลยอะ
อืมแล้วเขามีหนทางอะไรไหมที่เขาจะไม่ต้องไปเจอผู้ชายแบบนั้นถ้าคุณหมออยากแนะนำเขาได้คุณหมอจะแนะนำเขาว่าอะไร
มีความสุขด้วยตัวเองให้ได้เลิกเพ้อเจ้อลง ไอ จี บ้าๆบอๆอะไรพวกนั้นน่ะไม่มีใครเห็นหรอกคิดเหรอว่าโพสต์นู่นโพสต์นี่แล้วก็แบบดึงดราม่าเป็นนางเอก เอ็ม วี อยู่คนเดียวแล้วก็ผู้ชายเขาจะมาแบบโอ้น้องคนนี้น่าสงสารไม่มีไม่ได้อ่านด้วยซ้ำพวกหนูพวกหนูจำไว้ต่อให้หนูจะดึงดราม่าเหวอะไรในชีวิตอะแม่งไม่เคยอ่านอย่างมากเลยนะบอกให้มันเข้า story ใช่ไหมมันจะไปดูคนอื่นปัดมาเจออีอีนี่พอดีเลยแล้วมันก็เลย skip เสร็จแล้วชื่อมันอะไปอยู่บนของหนูไงว่าเอามีคนวิวนึกออกปะจริงๆไม่อ่านโอ้ยอย่าไปแบบโอ้ยเขามาดูของเราแล้วก็แบบบางทีเราไปของเขาบ่อยใช่ปะ
อืม
ไปผู้ชายบ่อยอีผู้ชายคนนี้ชื่อบนบนอุ้ยอยู่ชื่อบนบนด้วยอ่ะเขาแบบให้ความสำคัญกับเราอะไรเงี้ยอืมหนู ลืมมันซะพวกผู้ชายอ่ะต่อให้มันอ่านจริงๆนะเผลอๆมันก็อ่านไม่จบประโยคหรอกมันก็จะแบบ วันนี้ฉันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออเออไปแล้วกูไม่รู้แล้วช่าง
คนที่เห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น แต่มันจะคืออีกหลายคนที่ไปเห็นแล้ว
ที่สารแนว่านี่ผัวทิ้ง
ถูก ไปเมาท์ต่อ
นี่กับผัวนี่กิ๊กทิ้งไปไหนนี่แบบอะไรอย่างเงี้ยส่วนผู้ชายคนนั้นอ่ะก็คือเขาไม่ได้ใยดีหนูเลยตอนนั้นให้หนูจะโพสไปอีกสิบ
อืม
story อ่ะเขาก็จะปัดทีเดียวโฟะไปหารูปอื่นค่ะ
อืม อืม
หมอว่ามันเป็นที่ที่ผู้หญิงแต่ละคนน่ะสมมตินะผู้ชายคนนึงให้ทุกอย่าง
อืม อืม
กับผู้หญิงสองคนน่ะแต่ผู้หญิงสองคนที่เขามีพื้นเพทางจิตใจที่แตกต่างกันเขาตีผลลัพธ์นั้นไม่เหมือนกัน
อืม
เราอาจจะแบบเออเฉยๆก็โอเคเป็นคนมาจีบทั่วไปมีคนแบบโอ้โหเขาให้มาทั้งชีวิตเลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึก ว่านั่นนั่นคือสิ่งใหญ่โตอะไรอย่างอืมเออแต่ว่าผู้หญิงอย่างนั้นน่าสงสารนะสุดท้ายเขาก็จะมักจะไปเจอกับผู้ชายแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
โลกมันจะเหวี่ยงมาเจอกันตลอดเลยอะ
อืม
เราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้อะแล้วแล้วการกระทำของคนอื่นมันจะไม่เอฟเฟกต์ต่อจิตใจของเรามากขนาดนั้น
อืม อืม
Doctor V Podcast.